แผลเก่า ผ่านมา 1-2 ปีนะครับ เจาะสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ ที่เห็นตรงนี้คือถ้วย 1 ลิตรนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ซึ่งเป็นถ้วยที่ 2 นะครับ เพราะว่าถ้วยแรกอยู่ตรงนี้ครับ ถ้วย 1.5 ลิตรนะครับ เต็มแล้วกวนน้ำกรดแล้วนะครับ แล้วก็นำถ้วย 1 ลิตรเข้ามา ก็ยังไหลอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำยางก็ยังไหลอยู่ แต่ช้าลงนะครับ นับถึงณตอนนี้ก็ประมาณนะครับ 36 ชั่วโมงหรือประมาณ 1 วันครึ่งนะครับ เป็นการเจาะเข็มที่ 3 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่วงปลายของการให้ฮอร์โมนในแต่ละครั้งนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำการเติมฮอร์โมนนะครับ เพื่อเจาะใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ